สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมากเรื่องหนึ่งครับ บางคนอาจจะคิดว่าธรรมะคือของที่อยู่ในวัด อยู่บนธรรมาสน์อยู่กับพระสงฆ์เท่านั้น แต่จริงๆแล้วธรรมะอยู่กับเราทุกวันครับ อยู่กับทุกลมหายใจ อยู่กับทุกการตัดสินใจ อยู่กับเราตอนโมโห ตอนไม่สบายใจ ตอนมีความสุข หรือแม้แต่ตอนที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยจัง ชีวิตมันยากจังเลย หลายคนเข้าใจว่าธรรมะคือเรื่องของการสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือฟังเทศน์ในวันพระ แต่จริงๆแล้ว ธรรมะคือความจริงของชีวิต ธรรมะมาจากคำว่าธรรม แปลว่า สิ่งที่ตั้งอยู่ตามธรรมชาติ พูดง่ายๆก็คือ ธรรมะคือกฎของชีวิต เช่นความเปลี่ยนแปลง ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ลองนึกภาพดูนะครับ สมมติวันนี้เราตื่นสาย รถติด ไปทำงานก็โดนเจ้านายบ่น ข้าวก็ไม่ได้กิน กลับบ้านก็เหนื่อย เครียดหงุดหงิด มีแต่เรื่องลบๆทั้งวัน ถ้าในใจเราไม่มีธรรมะเลย เราอาจจะระเบิดอารมณ์ ทะเลาะกับคนรอบข้าง เก็บความเครียดไว้ในใจ บางคนถึงขั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หรือเก็บกดเป็นปีๆ แต่ถ้าเรามีธรรมะอยู่ในใจ เช่นรู้จักสติ รู้ว่าตัวเองกำลังโกรธ รู้จักเมตตาหรือรู้จักให้อภัย มันจะช่วยเราหยุดได้ คิดก่อนพูด ใจเย็นลงทันทีเลยครับ ธรรมะไม่ได้เป็นแค่คำสอน แต่เป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต เหมือนเรามี จี พี เอส สำหรับนำทางจิตใจ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น ธรรมะข้อหนึ่งสอนว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ถ้าเรายึดว่าแฟนเราต้องอยู่กับเราตลอด งานต้องมั่นคงตลอด พอวันหนึ่งมันเปลี่ยน เราจะทุกข์ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นธรรมดา เราก็จะวางใจได้ และเดินหน้าต่อ หรือเรื่องสติ ถ้าเรามีสติ เราจะรู้ทันว่าเรากำลังเครียด กำลังคิดลบ แล้วเราก็เลือกได้ว่าจะเปลี่ยนความคิด หรือจะปล่อยวาง ผมขอยกตัวอย่างจริงๆจากคนรอบตัวเลยครับ มีพี่คนหนึ่งเคยเป็นพนักงานบริษัท ทำงานเก่งมาก เงินเดือนดี แต่โดนไล่ออกกระทันหัน ชีวิตพังเลยครับ ตอนแรกเขาแทบรับไม่ได้ แต่เขาเริ่มหันมาสวดมนต์ตอนเช้า อ่านหนังสือธรรมะของหลวงปู่ชา หลวงปู่ดูล เขาบอกว่าธรรมะช่วยให้ใจผมไม่ล้ม ถึงงานจะหาย แต่ใจยังอยู่ ตอนนี้เขาเปิดร้านเล็กๆขายกาแฟ และใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่มีความสุขกว่าตอนมีเงินเยอะด้วยซ้ำ ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเขาในวันเดียว แต่เปลี่ยนวิธีมองชีวิตของเขาทั้งหมดเลยครับ ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องบวช ไม่ต้องขึ้นเขา เพียงแค่หายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกรู้ตัว ก็คือสติ
เห็นใจคนอื่นเวลาเขาทำผิด เมตตา คือเมตตา ไม่ด่าไม่ว่าทันทีแต่หยุดคิดก่อนพูด คือปัญญา สิ่งเหล่านี้คือธรรมะในชีวิตประจำวันที่ทุกคนทำได้ครับ เด็กๆวัยรุ่นหรือคนวัยทำงานก็เอาธรรมะมาใช้ได้ ธรรมะสอนให้เรารู้จักตัวเอง และดูแลใจตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ระบบการศึกษาไม่เคยสอน ธรรมะคือการฝึกให้เราเข้าใจโลก เข้าใจคนเข้าใจใจเราเองและสุดท้ายคือเข้าใจความสุขที่แท้จริง ธรรมะไม่ได้มีไว้แค่ให้รอดจากความทุกข์แต่ช่วยเราก้าวไปอย่างมั่นคงแม้ในวันที่ชีวิตล้มเหลว ธรรมะทำให้เราไม่หลงไม่ฟุ้งไม่จม ธรรมะทำให้เราอยู่กับโลกได้โดยไม่เป็นทุกข์กับโลกมากเกินไป เพราะสุดท้ายชีวิตไม่เคยง่ายแต่ใจเราฝึกให้เบาได้ด้วย ธรรมะครับ แต่ใครยังไม่เคยเริ่มลองเริ่มง่ายๆวันนี้เลยครับ ก่อนนอนคืนนี้ลองเงียบๆสักสามนาทีหลับตาหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าวันนี้เราได้ใช้ธรรมะข้อไหนกับใจเราบ้าง แล้วชีวิตพรุ่งนี้จะมีพลังมากกว่าที่คิดครับ ขอบคุณที่รับฟังครับสาธุครับ